เอาละทุกท่านวันนี้ก็อยู่ผม BOBY นะวันนี้ผมจะพาทุกคนมาชุบชีวิต NPC ที่เราฆ่าไปแล้วนะครับต้องย้ำว่าได้แค่บางตัวนะครับบางตัวที่เป็นเนื้อเรื่องหลักอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้นะฮะแต่ถ้าเป็น NPC ทั่วไปเนี่ยก็พอจะทำได้ใครที่พลาดมือไปแล้วก็ได้แหละฮะ <laughs> พอจะมีโอกาสอยู่นะทุกคนโอเคฮะเอาละเดี๋ยวผมจะเก็บเจ๊คนนี้ก่อนเลยไปเลยเจ๊อืมเรียบร้อย ตอนนี้เจ๊คนนี้ก็หายไปเรียบร้อยตลอดกาลแล้วนะครับผม <laughs> ไปเดี๋ยวผมจะพาไปจุดที่เขาเรียกอะไรนะ จุดเก็บก่อนนะครับผมจุดเก็บแรกก็จะมันจะมีกี่อันนะผมไม่มั่นใจแต่ผมเจอจุดนี้จุดเดียวนะครับผม นี่ฮะคือเราต้องผ่านตรงนี้มานะ ขึ้นตามสันเขามาครับปั๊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 บเนี่ยมันจะเป็น quest ของแรนนี่ตรงนี้แหละให้เราไปเคลียร์มอนเคลียร์อะไรให้เรียบร้อยแล้วก็จัดการบอสนะฮะจัดการบอสตรงนี้ให้เรียบร้อยนะแล้วมันจะเปิดจุดพรนะครับผมนี่คือแผนที่นะโอเคไปเลย เอาละฮะตัวนี้คือจุดลานบอสนะครับผมยังไงก็สู้ให้เรียบร้อยนะแล้วจุดพรก็จะเกิดขึ้น หลังจากนั้นก็วิ่งตรงนี้มาเลยครับผมวิ่งตรงผ่านเก้าอี้ที่มันล้มตรงนี้มานะตอนนี้ผมก็เล่นจนจบเกมแล้วนะครับผมเป็นอะไรที่แบบอ่า ดีมากก็เรียกม้าขึ้นมาครับแล้วก็ออกซ้ายมานะครับผมทุกคนใครที่ยังไม่ผ่านหรือยังไม่สู้อะไรไม่ได้ก็ฟาร์มครับฟาร์มแล้วก็สู้ไป <laughs> เดี๋ยวเราก็เก่งเองครับผม นี่ฮะตามผมมาเลยนะครับใครที่ดูอยู่นะ ค่อยๆลัดเลาะไปตอนนี้ผมเป็นอิจิโกะว่ะทุกคนดูชุดผมดิโอ้บีสเทพมรณะ <laughs> แล้วก็ลงมาครับนี่ฮะมันจะมีตรงไอ้ตอนแรกที่เราเดินเข้ามามันจะเรายังขึ้นข้างบนไม่ได้นะเพราะว่า มันไม่มีบันไดขึ้นนะแต่ว่าทางนี้คือทางขึ้นได้นะฮะ ตรงนี้ต้องระวังหน่อยนะทุกคนเพราะว่ามันจะเป็นชานชาลา ค่อยๆใจเย็นอืมอีกนิดเดียวเกือบไปเฝ้ารากมะม่วงแล้วสิโอเคฮะตัวนี้ลงได้อยู่ ปั๊บโอเคสวยโลนฮะ ไป สบายแล้วงานนี้อิจิโกะถือสองดาบเอาดิเวอร์ชั่นใหม่วะ <laughs> คราวนี้ก็ลงตรงนี้ได้ครับผมลงไป ปึ๊บ มันจะมีสองกรณีนะครับที่ลงมาแล้วนะแบบผมเนี่ย คือผมลงมาแล้วเจ๊แกตายแล้วนะแต่ว่าเรายังเก็บของได้อยู่ปกติเจ๊แกจะอยู่ตรงนี้ฮะคำหาของอะไรสักอย่างนะครับผมใครที่อยู่ตรงนี้ก็สามารถซื้อกับเจ๊แกได้เลยนะส่วนใครที่เจ๊แกตายเพราะโดนทหารฆ่านี่ก็มันจะมีกระดิ่งของเจ๊แกให้เก็บอยู่นะครับผมเราก็เก็บกระดิ่งมานะครับผมเนี่ยตรงนี้เก็บมาเลยนะครับ พอเก็บมาแล้วนะก็กลับมาที่โต๊ะกลมครับแล้วก็กลับไปหาเอ่อคุณยายสองคนนั้นนะเดี๋ยวหาก่อนแป๊บนึง เพื่อเอากระดิ่งไปให้นะครับแล้วเราก็สามารถซื้อของในร้านของเธอได้นะเออประมาณนั้นแล้วกันเป็นอะไรที่ดีหน่อยนะอย่างน้อยตัวตายแต่ยังทิ้งของไว้ นี่ฮะมาตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ถวายกระดิ่งซะ ซึ่งตอนนี้ผมเนี่ยถวายกระดิ่งไปเรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นเป็นกระดิ่ง หมวดสองนะนี่เราก็จะซื้อสิ่งที่เราจะซื้อคือตรงนี้ครับต้องเตรียมเงินมา ห้าพัน นี่ครับผมหยาดน้ำแห่งดวงดาราโอ้โหอย่างเอาว่ะ ห้าพัน บาทครับซื้อได้อันเดียวด้วยนะโอเคฮะพอซื้อแล้วก็มาจุดนี้กันเลยครับผม นี่จุดนี้นะครับเป็นจะเป็นโบสถ์นะครับผม ก็นี่ฮะบนตรงนี้ตรงแผนที่นะใครที่เปิดแล้วก็สามารถวาร์ปมาได้เลยส่วนใครที่ยังไม่เปิดก็แนะนำว่าหลังจากที่เราฆ่าบอสตัวแรกเสร็จหรือว่ามาปราสาทหลังปราสาทตรงนี้ได้แล้วนะก็ขี่ม้าลงเรื่อยๆครับ ขี่ม้ามาเรื่อยๆลัดเลาะคูน้ำมานะก็เนี่ยค่อยๆ ไปแบบใจเย็นแล้วก็มาเปิดพรตรงนี้พอเปิดพรเสร็จก็วิ่งขึ้นมาครับปึ๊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 บเปิดพรตรงนี้ แล้วก็วิ่งขึ้นมาอีกตรงนี้ตรงนี้ปึ๊บคราวนี้ก็จะมาถึงจุดที่เราอยู่แล้วเรียบร้อยโอเคอันนี้ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันนะก็วิ่งเข้ามาครับผมก็จะมี พี่เต่าบงหือมา <laughs> ท่านผู้เฒ่าเต่า มานอนรอเราอยู่นะครับตรงนี้สามารถซื้อเวทกับท่านได้นะครับผมโอเค เอาละมาเดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการ ชำระบาปกันเลยครับ <laughs> ใครที่หลงค่า NPC ก็นี่ครับผมน่าจะเป็นวิธีเดียวแล้วมั้งที่ทำได้แล้วก็กดใช้ไปเลยครับผม ใช้หยาดน้ำ เรียบร้อยข้าขอวอนเทพเจ้า เอาเร็วจัง <laughs> ได้แล้วครับผมนี่แหละฮะเดี๋ยวเราจะลองกลับไปหาดูเจ๊คนนั้นดูนะที่เราจัดการไปว่าจะฟื้นคืนชีพหรือเปล่าที่จริงผมอยากจะทำไอ้หน้ากากอยู่แต่หน้ากากผมไม่มีแล้วอะ ป้าฮะมาเจอคุณเจ๊มานี่ไงกลับมาแล้วครับผมเอาว่ายังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผมก็เป็นวิธีที่ทุกคนน่าจะ <laughs> อยากได้นะครับใครที่หลงเผลอฆ่าไปก็ได้ประมาณนี้เลยครับผมโอเคยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผมไปแล้ว